สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนี่พามาชมอะไรคะมองเห็นไหมคะ นี่เป็นนกยูงนะคะนกยูงตัวเมียนะคะตัวเมียก็จะมีหางสั้นๆเนี่ยนะคะตัวเมีย1 2 3 4ตัวค่ะ เกาะอยู่บนหลังคากุฏินะคะอันนี้เป็นกุฏิกลางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีนกยูงตัวผู้อยู่หนึ่งตัวเนี่ย นี่ค่ะหางสีเขียวเข้มสวยมากเลยน่าจะเป็น นกยูงที่ลำแพนหางวันนั้นนะคะ น้องๆน่ารักมากเลยน่าจะขึ้นมา หาอาหารนะคะหรือไม่ก็ขึ้นมาเล่นนะมาเล่นมาพัก ดูสังเกตท่าทางของน้องนะคะ แบบผ่อนคลายนะคะเกาะหลังคานะคะ เกาะหลังคานี่คือกุฏินะคะกุฏิกลางน้ำนะคะมีสระน้ำ อยู่นะคะตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว ค่ะมีน้ำมี เป็นกุฏิกลางน้ำนะคะ มาเก็บภาพนกยูงสวยๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่ วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์นะคะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกัน น้องอยู่บนหลังคานะคะ หางยาวๆนี้จะเป็นนกยูงตัวผู้นะคะนกยูง ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์มีโดยประมาณนะคะ30กว่าตัว นะคะอันนี้จะเป็นตัวเมีย เขาอยู่ที่นี่เขาจะมีออกไข่นะคะฟักไข่ด้วยนะคะ ตัวผู้น่าจะมี2ตัวนะคะ เท่าที่เราเห็นมา อันนี้เขาพากัน นอนนะคะนอนแล้วก็ นั่งนะคะอยู่บนหลังคานะคะหลังคากุฏศาลากลางน้ำนะคะ ซึ่งถ้าเป็นช่วงฝนนะคะช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำอยู่ล้อมรอบบริเวณกุฏเลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแห้งนะไม่มีน้ำ ช่วงแล้งนะคะ ก็พานะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านผู้ชมมาชมนกยูงสวยๆกันนะคะอีกครั้งที่ ค่ะวัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ เขามามองหน้าเรานะคะ น้องมามองหน้าว่า เอ๊ะ เราทำอะไรนะคะ นกยูงสองตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นหางสั้นๆอย่างนี้ก็จะเป็นนกยูงตัวเมียนะคะ เป็น ตัวเมียนะคะ ส่วนหางยาวๆด้านบนนั้นก็จะเป็น นกยูงตัวผู้นะคะ อุ๊ย น่ารักมากเลยนะคะ น้องๆน่ารักมาก แล้วก็ ถ้ามีขนมนะคะ มีขนมมีข้าว เอามาวางให้นะคะ น้องก็จะมาจิกนะคะ มาจิกกิน ซึ่งอาจจะมีพระอาจารย์หรือนะคะ ยายชีแม่ชีที่วัดนะคะ ก็จะวางนะคะ วางถาดข้าวสารหรืออาหารหรือขนมไว้น้องก็จะมานะคะ ถึงเวลาเย็นๆน้องก็จะออกมา หานะคะ คุยเคลียร์อาหารหรือที่เราวางไว้ให้ นะคะ พาชมนะคะ บริบทนะคะ นี่อีกมุมหนึ่งของนกยูงนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตนะคะ ของน้องๆน่ารักมากเลยนะคะ กับบรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ปกติเราจะมาเก็บภาพน้องแต่ช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นวันแรกที่เรามาเก็บบรรยากาศของน้องในบริบทก่อนเที่ยงนะคะ นำภาพมาให้ชมกันค่ะ อุ๊ย น่ารักมาก เสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงไก่ป่านะคะ ไม่ใช่เสียงนกยูงนะ ถ้าเสียงนกยูงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาเกาะนิ่งเลยนะคะ เกาะนิ่งเลย น้องเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าเราแอบถ่ายนะคะ ตัวผู้เริ่มรู้ตัวแล้วนะคะ เริ่มกระดิกตัวนิดนึงแล้ว อากาศก็เย็นมากๆด้วยนะคะวันนี้ ขอบคุณที่ชมนะคะคลิป นกยูงด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายน้องๆนะคะ สีเขียวสวยมากเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยนกยูงตัวผู้แล้วกันนะคะ